อาจวดขึ้นพิมพ์แค้นยกแหลกแหกหมานใบออยยคู่เจ้าบ่าสกร มาหอดจอดถึงแล้วสมบูรณ์ปากไฟบ่ได้เป่าบ่ได้ปังดอกเนาะนะครับเลยลึกหาคุณครูบาอาจารย์สกร ไอเล่เอาไล่ซื้อเจ้าภาพผมโยน กระลังนั่นมาให้เนี่ยเด้อ เปิดว่าเสียงแค้นยังมาสินเสียงพิณยังมาลาศิลปะวัฒนธรรมอลัมคาให้พี่น้องเฮ้าสืบสานไว้จะลงไว้คู่กับเมืองไทยเป็นโดน นะครับสมบูรณ์ปากไฟมาเมื่อนี้หวังอยากให้พี่ให้น้องมามวนมาซืนนะครับผมผ่อนคลายความทุกข์นะครับให้พี่น้องเฮ้ามวลซืนกับการฟังหลองฟังล่ำตลอดคำขึ้นนี้กันแล้วกันนะครับ ประมาณช่วงปลายปีถ้าเลี้ยงหลานซอยกันเด้อพี่กุ้งเด้อใส่หลายพี่กุ้งนางอยู่ใส่ <laughs> บ่ประมาณปลายปีถ้าเลี้ยงหลานซอยกันเนี่ยกำลังสิกอด โอละนอ นอ เป็นน้องท่านไหนมันคือฮีดีแต่ ขอบคุณสำหรับทีมงานคณะเจ้าภาพห้องกันละกันนะครับ ขอให้รำรำรวยๆขอให้สวยวันสวยคืนรวยอยู่แล้วก็ขอให้รวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปสวยอยู่แล้วก็ขอให้สวยสวยยิ่งยิ่งขึ้นไปเด้อขอบคุณขอบคุณนะครับอาจารย์นักดนตรีใส่เงินเป็นบอ มา อัน หมอแค่มาลำผู้ยิ่งกับมาเด้อผลขันยางออกมาดู เออ ฝากให้หมอแค้นฝากให้โซเฟอร์ผมน้ำบอครับ บอ โอ้ยเนาะ มันคือผีกิน
อีหยังนี่
หนาเงิน
ในจำนี้ก็เอา กูจีเดียดคนด่าขอดได้ปะ
หัวหน้า เจ้าหน้าที่ว่าจะไล่สดได้ปะนะ
มันเป็นหนังโควิดมันมาน้ำทายลูกกับโควิดอันกับไล่สดดิ จักบาทซะเนาะ ทางเบาใส่คนนี่ดีดี เบาเก่งแต่บ่สู่ข่อย เอาละฮานี้แล้วจังว่ากูกูสันโทว่าโกนางคามโนกาสโปโคตโมสีเอ้ยสีสีอาริยเมตโยแล้วจังว่าคุณนี่คุณคุณบิดอนมันดาคุณกุบาอาจารย์ทั้งกุศินคุณท่านจงมาโปกมาบังจงมากัง มันเหลี่ยม หมอลำ ใบ โอ้ปลาเคงเสียปะก็ลุ โอ้ ละนอ ฮันวันเอง โอ้ยลื่นข้อดีบ่ เอาละนี่ขาดจากย่อมือนอมถนอมก่อนกวยกาวลามาสู้จองนาวสู้ขาโพสีลำสารลาจูเรอขอให้ได้ทุกกรรมใดทุกกรรมไปน้ำลำเลียนเหลียวเตียวปานลมเลือนไหลยาค่าขังยามขบังเขียนก่อนซ้อนเดคนมาคุณนันเดคุณนันเดคุณอีสวนเจ้าลางให้มากลุ่มเลื่อมบังพอละให้ได้แม่นถูกสัญญาแปรปันแนวใดคุณมาไต่ทั้งสามญาสุไลปกป้องสมองของข้าปัญญาดีสี่แจงยามเดิมพอยามเดิมเมยามผู้ขาแสดงให้เป็นเครือของนอปะลองใบยาเลยนี่กำไปนี่กำไปนี่ไปคุณแหงอามปูคุณมาโยเตโชโมลมไปนำ ไปนำเชิญนิมนต์มาคำไปอาคมเขาสิใจยามนั้นเดือยามนั้นเดือยามเสียใครกับแจงเสียงจนดังผลกับตันเหลวกระทั่งองค์เอกต้นประดัดทรงธรรมขันอรหันสัมมาโพธิประธานมันเตา มันเต่าขอให้ปัญญาเข้าไปในพุงเน่นอังสารลาจูเดอพูดทำส่งแม่นลามุนันให้มาปองโยนนำได้ทุกกรรมได้ทุกกรรมไปทุกซ้ำคำจากคุณมิดามันดาผู้เปลี่ยนตะนอมเลียงมาเฮียงมากุมให้มากุมฉันเนคุณนันเดคุณนันเดคนป่อเมลาพี่น้องให้มาปองยันนี่คุณนี่ภาษีแม่นไตรแก้วแนวดีสี่ซองมาสลองเหลี่ยมกุมบ่คุ้มใบผู้สุทางยานันเดยานนั่นเดจะได้มีปองคาง ปองคางข้าปองให้มันแปนมาสู่หมอแขนเป่าเดียเดินเจ้าเสียพาเจ้าเขาเสียเดินดงชมป่าพาเจ้าเขาเสียเดินดงชมป่าหมอแขนเฮ้ยแขนเฮ้ยข้าเจ้ายานสาเสียพันใหญ่อย่างเดินวันก็เราเยี่ยมมาเดินอย่างสองคนวันเลี้ยวยังกะเดินอย่างสองคนนี่ตะนนเป็นผักกระบอนทางโบเดินง่ายไปกับอายใส่หมอแค้นเดินยางไปกับอายใส่หมอแค้นเดินยางเสียผ้าซุ้มนอกตั้งอยู่ในดาวดันโดง อาลาฮานี้จังมาฟังเนื้อเจ้าคุณบัวสถาเมื่อในเพิ่นไปหามาซอยงานเจ้าภาพบัลลานี้ผมสมบูรณ์ขอกราบเหล่าโมเพิ่นทำบุญผู้ลาพรมีสกุลไปสมตาสมหน้าสมกับคำคนบาเล่าใจกวงใจกวงลาปะคนทั้งปวงกะมาฟังแน่นอังพานันเลวพานันเลวพากะลูกันลังลามากินมาทานฟังความเมาฟังความเมาเพิ่นละกะบานหมอลำมันหอดเพิ่นบ่เขียวบ่ขอดมาคำมัมบินพอหมอลำมันดินบ่รำเข้ารำข่าวพวกหมอลำก็ดีใจยาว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 ว่าเจ้าภาพเดียนหลายบ่ละบายิ่งเลื่อนใช่ก็ดีหมดทั้งสิ้นเช่นของกินเพิ่นกะหันมันในกระปูป่าสิ้นตอนละการรับตอนก็ดีแต่สุนนันบ้านอื่นนั้นบ้านอื่นนั้นบ่เคยผ่านมาหลายพอเด้อพอพอเด้อแม่พอมาลำมาถึงกระดาน้ำทางปล่อยเจ้าว่าใหญ่เด้อหน่อยเสียงเซลปล่อยดาบ้านจังสันบ้านจังสันบ่ได้ผ่านการศึกษาโรงเรียนบ่ได้ข่าวประครูเจ้าบ่ได้สอนหมอลำมาอ่อนหอนหมอลำมาอ่อนหอนเขากะบ่ท่านกินน้ำลาบ่ท่านลงคอสองซอมันอื่นบอกว่าลำลำเถินลำลำเถินเฮ็ดอีหยังยุ่นเนเอามาลำทำไม่ใช่แพงใบเห็ดหยังมีละแต่หายปังปังผสมมาทำบุญบ้านของเฮาเดียนไหลก็บ่เป็นกะเดียวนั้นบ่มีผมบ่ย้อยองดีจริงจังมาไปบ้านนาเสียเบาย้อยองบ้านดีเหตุจังสิจะสมเพิ่นทำบุญเด้อยามพร้อมบอดว่ามาลุ่นข้าบ่เอาปันนี่หมอลำขึ้นเบนตีละก็มีมัมปอมมัมปอมมาของกินคบกูมากเลยผู้บริพร้อมขันตอนลาบลองจังน้ำแม่ทิศถูกต้องจะสมเพิ่นทำบุญมีศาสตร์หมอนามาปูคบขันจนเกี่ยงก็เสียงคนนั้นฟังกันบ่มินนายบ้านของเฮาบ้านหนองให้มีการศึกษาโปกอดปังกะเดียบปลอปคำเขียนบ่บ้านหยังพวกสัตว์ท่ากาสิตังพวกสัตว์ท่ากาสิตังเอายาเต็มปิงเสียงกันไปในในอะไรกันในหมดต่างเอาไอ้คนตันกับบ่ลืมนอนนั่งเจ้าให้ลืมเขาแลนนาสถาเจ้าเบิ่นดีเฮ็ดอินลีเฮ็ดอินลีเด้อจะได้เฮ็ดลีในสมเงินสมค่าสัตว์อะไรนาขยอยองปดี ป้าทางเคียงผมหนาไปที่จะได้มิตรผู้แอวอ่อนๆแต่ เป็นตาเอาแนวดีคืออย่างนี้เนาะแม่จะภาพเก่าเนาะโอ้ยแม่แต๋วใจใหญ่ใจสปอร์ต <laughs> คนรุ่นนี้บ่มีเบิร์ดดอกรุ่นเนี่ย หักสาวเท่า โอ้จะว่าหักสาวเท่าแม่ว่าท่านได้เท่าปันไหนเด้ ประมาณสามสิบเจ็ด สามสิบแปดนี่แม่นบ่ครับ กับแม่นต้นนอขันสามเจ็ด สามแปดขอยก็เอิ้นเอี้ยแต่แล้วขอยก็สามสิบห้าแล้วแม่เนาะ เออใกล้ๆกันจะไม่ได้เอิ้นเอี้ยแต๋วซะบ่ ขี้กาจะกินปากหมอลำเด้อ เอานี่แหละอีแม่พันมายกนี้ยกแรกแหกหมันพี่น้องยกนี้ยกแรกแหกหมันใบอ่อนยกคู่ซิดน้ำพอกอน้ำคู่กีกับปูต่อมีบาดปูศาสตร์มีเหลี่ยมมีลายเพราะฉะนั้นการลองการล่ำมันนี่ก็คือกันไม่ใหญ่เปรียบเทียบกันเข้ามาแล้วให้กะยาเป้าตีมดีกะยาเป้ายองไอ้ปังหูไอ้หูอันแนวว่าสิทธิ์คนคู่ กีกับปูคนของละถือของ คนละเอง เฮบอกคือสะดุ้งกระบุงนั้นต่างกระเซอเราหาสมบุญนี่เพื่อเราผิดวางนอทั้งก่อน ยาเป่าหล่อนนี้ทับรับประจานนอกลางหัน ละคำประจันชมขอไม่สถาไทย พวกเท่าแก่ การทั้งสับการทั้งเป๋สมมุลำบ่ได้ลุงเพราะมาได้บาดแต่ลำละขวาไปทุดินกำมวลหมู่ที่มาฟัง ลำบ่ดังคือเขาอยู่สมาคมบุญเรามา ลำบุญมันนี้ นะสมบุญลำ น้องขอเพิ่ง ให้ฟังไปเงงอีกจากสีห้าตุ่มสิวอายุ่มก็ใส่กันและตั้งแต่เดี๋ยวนี้นั่นแต่งหัวคำบ่ทันดีดอกพี่น้องบ่ได้มีเสียงโยนตาตนว่าลงตุ่มละจังมาคุ้มนัวกันเขาอันจังมากาเบา บอ หรือสร้าง ขันที ยมเม โอ้ยจะได้มาเหม็นปลาหมึกแต่นอจังไม่ได้เป็นอย่างนั้น ย่านไหลเด้ย่านตะเบิดเทเลมาแล้วแล้วว่าซ้ำไปลาลำจะไหนก็ได้ชัยภูมิขอนแก่นพุทธไทยส่งเด่น มา พอ สิเร็วจอ เขาว่าใส่กันลันนอ แปนโอ้ย นะเฮ้ย นี่นอ เอายกที่เหล็กแหกที่หมานใบอ่อยกคู่เป็นละการธรรมดาของมอลองมอลำสะกอนเนาะถ่อเมเนาะเอ้ขึ้นนั่นสูงลงหันต่ำก่อนสิไปหนามาหลังระลึกหาคุณครูบาอาจารย์ระลึกหาคุณบิดรมารดาผู้บนประสิทธิ์ประสาทพรให้นะครับมาเมื่อนี้สมบูรณ์ปากไฟกับคุณลุงละวันบ่ได้เป่าบ่ได้ปังก่อนเสียผ้าพีผ้านองมวลผ้าพีผ้านองซืนมาหอดจอดถึงแล้วจังสี่มือสิบนิ้วขบขาหนุ่มสมบูรณ์ปากไฟขอกราบนมัสการผ่านไปถึงประเดชพระคุณท่านผู้เป็นประมุขประท่านทั้งไฟสงฆ์แล้วกัต่อร่องกันลงมาขอกราบคารวะผ่านไปถึงเจ้าทีเจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าเฮือนปูตาอาหักลักบ้านลักเมืองที่ปกปักรักษาพี่ดองเฮ้าเช่าหนองให้พี่ดองเฮ้าเช่าอำเภอโนนศิลาจังหวัดขอนแก่นนะครับร่วมไปถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของเฮ้าพี่น้องเฮ้าได้กราบไหว้สักการะบูชาแล้วบัดนี้สิ่งที่สขาดไปว่าใดต่อร่องกันลงมาอีหลีเอาหลอเนาะแม่เนาะนั่นขอกล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเฮ้าเช่าคณะเจ้าภาพร่วมไปถึงพี่น้องเฮ้าผู้นางปังหลองปะล่ำเสียสละเวลามีค่ามาให้กำลังอกกำลังใจหนุ่มสมบูรณ์ปากไฟพร้อมทั้งคุณลุงลาวันมาตุ่มมาโฮมจะทั้งกองบุญกองกาลกุศลของทีมงานคณะเจ้าภาพของเฮาเมื่อนี้ทีมงานคณะเจ้าภาพของเฮามีหลายกลุ่มมีหลายคนนำกันให้ถือว่าเป็นงานด่วนงานไฟใหม่กับบาใดเนาะคุณเนาะนะครับจับจองว่าจ้างว่าท่านได้โดนว่าสันว่าเออเมื่อนี้เหตุตามสถานการณ์บ้านเมืองสกอนเดอล่าว่าสันรอบหน้ารอบในจะคอยเอามาสุดใหญ่เต็มวงเขาเลยว่าสันว่าเจ็ดหมื่นแปดหมื่นแม่กับบ่ต่อดอกพนาแม่เจ้าภาพ เมื่อนี้ทีมงานคณะเจ้าภาพของเฮาหลายกูหลายคนนำกันนะครับได้สู่รบปรบมือนะครับได้ห่วมจิตห่วมใจกันสร้างน้ำทำบุญนะครับ เป็นงานบุญอุปสมบทนะครับทางหลวงพี่สุชาติอันนี้บวชเป็นพระเป็นเฮ้ยยังเป็นนาคอยู่เป็นพระแล้วเนาะนะครับขออนุญาตนะครับผมทางหลวงพี่สุชาติแปรน้อยนะครับซึ่งเป็นผู้ บวชเสทางกองบุญกองกลกุศลนะครับหรือว่าบวชเสทางกองบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ดวงวิญญาณของคุณพ่อขานไสบานนะครับคุณแม่สมภารแปรน้อยนะครับซึ่งเป็นผู้ที่ล้มเสียหายตายเสียจากจากปรโลกเบื้องนี้สู่ปรโลกเบื้องหน้าดับขันธ์หานั้นปล่อยว่างนั่นก็คือความตายอีเมียคันเสเบ้าเรื่องความเปลี่ยนความตายมาแล้วคิดอ่อนซ่อนเนาะแม่เนาะเพราะว่าสังขารสังขาราของคนเฮาเมียเกิดมาแล้วยืมเพิ่นมาข่ายืมเพิ่นมาขืดเพราะว่าสังขารสังขารามันเป็นของไม่เที่ยงเพียงแต่ในโลกนี้มีแท้ตั้งแต่ตายแม่นบ่คุณลุงละวันเพราะฉะนั้นแล้วเกิดมาศาสตร์หนึ่งศาสตร์เดียวใส่ชีวิตมันคุ้มค่าเพราะว่าคนนดตายไปนั่นเพิ่นไปหยังจังไว้หัวไปทางทิศตะวันตกอีเมียอันนี้เพิ่นเปรียบเทียบใส่กับตะเวนว่าตะเวนมีขึ้นแล้วก็ต้องมีลงคนเฮานี่มีเกิดแล้วก็ต้องมีตายเพิ่นจังง่ายหัวสื่อตะวันตกพุทธองค์เพิ่นย่อยกเปรียบใส่คนผู้ตายแล้วพระเพิ่นให้กุศลธรรมาอกุศลธรรมาทำบาปย่อมไปส่วนบาปพานามัยทำบุญย่อมไปส่วนบุญบ่ให้แมวมาความลงผีเพิ่นมาผีสิใจโกรธกาทะยันเต็นขึ้นใส่แมวห้ามขาแล้วบ่ให้หนึ่งมาอึเงินคนตายเพิ่นมาผีสิลุกอยากกินน้ำเจ้าหรือว่าฝูงคนเฒ่าตัวเฮากากแม่นกันที่ความเองน้ำโอ้ยงายปีนแม่กันใด นะอันนี้เพื่อได้ไทยผีตาวหลงทางถือธงชัยบอกเทวดาเจ้ากับพนเอาเนน้อยจุงผีออกก่อนเพื่อให้หายโศกหอนความเท่าแม่นแก่ตายไหลความเบาอาจารย์ท่านบอกบ้านเขาตอกเปรียบคือไปไม่เขาตายแล้วบ่หอนขึ้นเขาตอกนั้นบ่ปืนออกนอขึ้นมาถึงกองป้อนกาลาวนเวียนล้อมเปรียบคือสังขณีเวียนตายแล้วเวียนเกิดกับน้ำหมากเผามาล้างมาสวยสีนี่แหละแม่ใหญ่คนเอาตายไปนั่นเพิ่นไปหยังจังเอาน้ำหมากเผานี่มาล้างหน้าศพคนตายก่อนเสียเก่าจูดเก่าเผาอันนี้เพิ่นนี่เปรียบเทียบไปบ้านน้ำหมากเผานี่เป็นน้ำที่บริสุทธิ์เปรียบคือจังน้ำที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติบ่มีผู้ใดไปตักใส่เพื่อจังได้กล่าวไว้ว่าน้ำบักพร้าวนี่เปรียบคือน้ำใจพระอรหันต์บ่คุณมัวมองเศร้าตามแต่ผมสมบูรณ์จะเว้ามีจริงใดเนี่ยแกออกมาให้หู ในเรื่องดอกเรื่องตายเดือคุณยาย นี่น้อง เบาเรื่องสังขารเบาคมเป็นคมตายสู่ปีสนหอปังจังเล็กจังน้อยประดับกองบุญกองกลกุศลของคุณพ่ออาขานคุณเมสมพานไว้เมื่อนี้ทีมงานคณะเจ้าภาพของเฮาหลายขู่หลายคนนำกันคุณลุงละวันบ่ว่าจะเป็นคุณพ่อเซียนคุณแม่สงวนอ่า องค์มาบ่ครับแม่นผมอ่านถือบ่ก่อถืออยู่เนาะนะครับแล้วก็ทางคุณพ่อสุพัฒน์แปรน้อยนะครับอ่าพ่อพิชิตชัยคุณแม่จันเพ็ญสายบานนะครับคุณครูประภัสราแปรน้อยนะครับนางสาวธัญลักษณ์แปรน้อยและก็นายปีชากินศรีสุขนะครับร่วมไปถึงคุณพ่อทวีคุณแม่น้อยปราบหนองบัวนะครับคุณพ่ออัศวินคุณแม่เพชรรามาลีนะครับคุณแม่รถนะครับคุณพ่อสมคิดบุญชูล่านะครับท่านสอบตนะครับสำราญมาลีนะครับร่วมไปถึงคุณแม่นิดนะครับอัครานะครับคุณแม่ดวงคุณพ่อสุริยาสายมูลคุณแม่นวลศรีสายบานคุณพ่อสมานอันนี้คือไล่เสือและนามของคณะเจ้าภาพของเฮาและก็คุณแม่ปางค่ำสายบานคุณพ่อฮานสายบานนะครับและก็คุณพ่อสุชาตินะครับคุณแม่ราตรีเปน้อยคุณแม่สงมาลีนะครับคุณแม่ยุ่นปราบน้องบัวนะครับคุณพ่อสุรเดชคุณแม่ระเบียบมาลีนะครับพร้อมทั้งคุณแม่ตาคุณพ่อหมุนนะครับอ่า และก็คุณแม่โบสคุณพ่อสุรชัยพรหมหลงนะครับคุณพ่อสมพิษคุณแม่เขียว รูบุญนะครับและก็คุณพ่อล้วนคุณแม่พินองค์มานะครับซึ่งเป็นทีมงานคณะเจ้าภาพของเฮาร่วมไปถึงญาติพี่น้องจากบันไตไปเหนือได้มาตุ่มมาห่มกันในค่ำคืนนี้เนาะแม่เนาะบัดนี้บาปบุญคุณโทษเป็นจังใดยกนายกในสมบูรณ์กะลุงละวันจังคอยสิมาเว้าให้เพียน้องเฮาฟังเป็นอ่ายกเป็นช่วงเป็นจังหวะไปเนาะคุณแม่เนาะบัดนี้ยกไปหมองนี้สักก่อนเรื่องบาปเรื่องบุญคุณโทษของเฮาบริหารมหาสาวมาหลอกมาล่ำสาวลุงละวันเสียงทองสาวงามจากจังหวัดกาฬสินธุ์สาวจากอำเภอสมเด็จสาวทางผู้พ่านบ่ได้นี่เนาะสมพ่อบนผิวดีแม่นสาวย่อบ่เนาะมีเสียย่อบ่เท่า
เป็นสาวผู้ไทยค่ะ เป็นสาวผู้ไทย แม่เป็นผู้ไทยค่ะ
แล้วพอเด้ครับ
พ่อเป็นผู้เล่าวค่ะ
แสดงว่าเป็นลูกเคิงเฮ้ยแสดงว่าความหนาใหญ่ดีเนี่ยมาจากผู้เล่าเนาะแม่เนาะ เอาเกี่ยวสาวมาล่ำเจ้าบาทสะก่อนครับพวกงามปนีพอเจ้าภาพหนาเวทีเฮ้าอยู่ใสล่ะพอเจ้าภาพยกมือนะครับทีมงานคณะเจ้าภาพมันอยู่ใสแน่นอนโอ้ยบ่ได้แท้เจ้าภาพเฮ้ามาคือลียุกแก่นี่ไปซองหนาแล้วมาบ่ชัดปันใด เจ้าภาพเฮ้าคุ้มเชิงพี่น้องมาครับคือนางสังเกตการอยู่ทั้งข่างคักแน่ บริสถานที่ตั้งเวทีดีแห้งนะครับทีมงานคณะเจ้าภาพของเฮาบอกว่าเอามองนี้ละกว้างขวางดีว่าสันขอบุญขอบคุณเด้อครับเด้อทีมงานคณะเจ้าภาพเดี๋ยวกันพ่อจับพ่อบายพ่อต่อยสาวลำสิต่อยแท้ละแม่ป๋า สมบูรณ์ปากไฟต่อยน้องเขาก็คิดว่ามือพอเด้อ ถ้าเธอจับท้องน้อยท้องใหญ่เขาก็ว่ามือพีโลดเด้อ
เอามาเป็นแต่หมอลำได้เลิกเร็วเดี๋ยว เอามาเตียกวนนั่น เนาะอย่าเฮ็ดจังสันเด้อเธอจะได้รับสามปีพุ่นนี่
เจ้าจะว่าจังสันขี่เขียบไล่เพิ่นซื่อๆเนี่ยก็ได้ ขี่เขียบซื่อๆดอกแม่มันไปใส่บลอร้านปูนแจดแปนปานนี้ เพียเพียหันมาเบิ่งตัวข่อยสิกอดกันเพียอย่าเบิ่งบ่คนกอดกันหันมา แม่นบานเดี๋ยวนี้แม่นบานเดี๋ยวนี้มาฟังเดินเกี่ยวไทยเดียวเกี่ยวไม่ฟังเดินเกี่ยวไทยเดียวเกี่ยวไม่พอป้าไทยเร็วนอบ่ไม่รวมห่วมไผ่เกี่ยวไก่ไก่เกี่ยวไก่ไก่สิได้บ่มาอินญาตาเป็นกรรมเวียนสักเสียนลงมวยเป็นสบิดสบอยลมมาลงเล่งลงเล่งเป็นนั่นเดือเป็นนั่นเดือละสะพีอิงสะเพอละเมื่อบาดาสิหวยตัวตวมตัวตัวตวมตัวในกวยโอนอนเปียลาโพเสไปตามโบแข็งแค่แกนหัวบัวบานบางกลางพึ่งใบโบกบัวบานบางกลางพึ่งใบโบกลมนันเดือลมนันเดือลมพัดไปเปียสะเหลียงกันเส้นใบงามไหลดีงามไหลดีงามประเทศประทอนไทยพระอินทร์บอลลงมาในจ่าคนงามบาลามสีสวยโกพระจันโทเดปาดวงดันลามปันของอุ่นบาทนั้นเดือบาทนั้นเดือบาสนาสมบูรณ์พอยิ้มน้อยน้อยก็ลองถูแม่นหนูยิ้มยอกสู่ยิ้มยอกสู่ในทำทาเพิ่นเพิ่นบาตานั่งเพิ่นเมื่อไปใจพร้อมมอยยิ้มอนิดเถิดแม่หนูน้อยยิ้มอนิดเถิดแม่หนูน้อยยิ้มน้อยเวลา ยิ้มแม่ดาว
เอาก็มาชี้เลียดแต่บัดนี้ ถ้าเข้าเจ้าลูกกับพ่อแห้งเลยเธอจะได้ล่ำเราล่ำบ่ถือกเด้อค่ะพี่น้องป้าดผู้สาวใส่เสื้อสีดำเนี่ยเนาะเอาขอเสียงนะคะ เอาขอเสียงผู้ใดมากกับกิ๊กแน่ เอาก็เสียงดังก็มูแต่เนาะเจ้าล่ำผิดได้ บ่ได้สามปีเจ้าเจ้าทวนก่อนล่ำใจได้เจ้าหลงก่อนล่ำได้นี่ แม่หมอลำผู้ใส่ล่ำบัวถือกแม่เนาะเจ้าไหนเจ้าว่าจังสั่นฟังฟังฟังเป่าแค้นมากก็จะล่ำไม่ฟังเจ้าล่ำบัวถือก ถ้าล่ำแบบนี้ขอสิย่างลงหันขอเชียด ฟังกันดีๆยิ้มนิดเถิดแม่หนูน้อยยิ้มนิดเถิดแม่หนูน้อย จังไหนจังว่านิดจังไหนจังว่าน้อยเฮ็ดปุลึปิลิอยู่เนาะ เจ้าล้ำผิดไอ้เจ้าว่าหนูหยังกันได้ว่าหนูแผงหนูทองขาวอย่าว่าหนูน้อยคนมัดเชียด บ่ได้
บ่ให้ว่าหนูน้อย ให้ว่าหนูแผงหนูตูนหนูสวดก็ว่าไป โอ้เพิ่นเหลียใจเพิ่นเครียดว่าเฮาว่าหนูน้อยพะนะแม่เอ้า บัดนี้สิบ่ว่าหนูน้อยบัดนี้ บ่หันจะว่าจะละข่อยล่ำผิดว่าตีเต่าบัดนี้ข่อยสิเปลี่ยนให้เจ้าใหม่เด้อบัดนี้เด้อบ่ว่าหนูน้อย
อย่าว่าหนูน้อยข่อยเครียดข่อยย่างลงหันเลยเด้ข่อยเป็นคนจังสันหนูแผงหนูทองขาวหนูพุกหนูหยังกะว่าไปลอกมาเบิ่งดู
ยิ้มนี่เติดแม่หนูพุกมันก็บ่เข้าอีละเท่า ยิ้มอันนี้เติดแม่หนูแพงเนี่ย มันก็เพลินอีละ เอาหนูหน่อยคือเก่าซะเนาะโอ้ยจะใส่เครียดตัวน้อยก็น้อยจากแต่โตถังดอกมอน้ำอัตคัดดีอยู่ดอก ยิ้มอันนี้เติดแม่หนูน้อยยิ้มน้อยละเวลาจะลำยิ้มน้อยละเวลาจะลำบุญตานีมหาเสน่ห์บุญตานีมหาเสน่ห์หอมดอกสะเลตีนี่สะเลลอยลมโอ้ชมนั่งยิ้มบันจิมาข้าวทีชมนั่งยิ้มบันจิมาข้าวทีมาผู้ดีปวดแต่ปะแลแล้วให้สอนหอมดอกซ้อนอกิลามานลิมบัน ดอกซ้อนอกิลามานลิมบันตัวฉันจีกะสันลำพึงตัวฉันจีกะสันลำพึงสองไหลของคุณนี่ก็ตึงสองตุ่มของคุณนี่ก็ตึงทำให้ฉันคะนึงถึงคู่สิมบาใบหน้าของคุณก็ลาสวยใบหน้าของคุณก็ลาสวยผมเป็นมวยเกียรติเก้านาลีชูนช่อเหมือนดอกจะปีชูช่อเหมือนดอกจะปีโอขอหอมสักทีขอลูบสักทีละขอจับสักทีละขอไว้สักทีจะได้ไว้แก้มคุณบุญชัยหน่อยบ่บังคอยสิได้ห่วมบุญชัยหน่อยบ่บังคอยสิได้ห่วมบนมะขาดลัดต้องบ่เพียงพอแตนตาแก้วดอกฟ้าใครจะเด็ดมาดม ดอกฟ้าใครจะเด็ดมาดมตัวฉันนี่ไม้มันจะได้ชมตัวฉันนี่ไม้มันจะได้ชมเพียงจะได้เฮ็ดมาดมก็จะเอื้อมไม่ถึงประสวยแท้สวยจริงก็ยืนนิ่งยืนรอไรนอจะมาเหมือนอยู่ก็บ่ไกลกับวงเดือนอยู่ก็บ่ไกลกับวงเดือนหานใครไม่เหมือนชมเจ้าก็ไม่คือเมืองพลหรือบอลาเบือบานไพเมืองพลหรือบอลาเบือบานไพหาเสกับบ่พอบ่คือเจ้าผู้สวย ไว้มือนี่จะแม่นฟ้อนถนัดดีนาย หางเคียงกับพ่อมา กองกับว่าได้ตั้งขวางหูขวางตา จ้างจังสี่ได้เด้อน้องให้จ้างจังสี่อีกนะเด้อ มาจะเบิดปี ขันจ้างเป็นในท่านแน่เพื่อเพิ่นอนุญาตไฟเขียวดีอยู่ดอก แต่ว่าขันจ้างคนอื่นนี่บ่มั่นใจ ขันเป็นไปได้ดีที่สุดแม่นสมบูรณ์นี่แหละเพิ่นว่า หมอแค้นกับเป่าดีปังหมามาพี่กุ้ง เจ้าน้องไส้ผู้ใดบุเป่าแค้นมวนให้ หางเคียงรุ่นน้อยข่อยกะมี่พุ่นน่ะ
อันผู้บ่าวบันไดมายกไรเป็นตายาน โอ้ยเอาเงินมาให้ผู้สาวเป็นตายานให้เนาะเป็นตาตอดปวดดีให้ แต่ว่าผู้ชายมันคือท่าเล็บแดงจะได้แม่ ว่าเป็นเครื่องบกเครื่องน้ำซ้ำบู
เอาเด้อละคณีละพรเอาเด้อละคณีละเพื่อละกสมบัตินี้สมบัตินี้ยังเดินดงสมบัตินี้ยังยังเดินดงไปตามพงไผ่นะกบาลดอยดงไม้ไปโจนในเขาก่อนเห็นกันละกันกาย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 มันมีลายมากล้นดงไม่ใหญ่ยาวบาดนั้นเด้อสไปก็ต้องเป่านั่นเด้อสไปก็ต้องเป่าต้องป่าบาตกแต่งเอาของมาไปเด้อสายท่องยังในกระเซินก้าวไปนั้นเด้อละก็สาวนั่งลาสองคนรีบตวนรีบตวนรีบตวนเด้อลุงปานเด้อมีอาหอมหวนอย่าเป่าย้ำมาเสาแบ่งบานมีโมสาปสอดการแก้มกิ้งลิงตนกันโดนหอมเล่นไหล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 ไตต่อมาซ้อมพัวเดือนละสามโนย้ำนั่นละดูกาละแก้มกายอากาศใจมีก้อนดอนหญ้าปานดงเฮานั่นเด้อละมาเลาะเดียบโสงนั่นเด้อละมาเลาะเดียบโสงเดียบทรงถิ่นตรงของผู้มันลาอยู่มันขันมันลาอยู่มันขันละแก่ค่อยเขาคอยจากนี้ไว้หาสู่เสียกมาห้องบอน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 ชาตินี้บอนอยากสู่อมอยากสู่ปะสองทางบางทางเห็นนั้นเด้อละไปโคปานต่างนั่นเด้อละไปโคปานต่างปานต่างก็เดินยังถอยลอยแลกเห็นดอยผู้จดจอดจะมาหนีจำมีหมูลำเด่นดัวโกตัวดำดอกมีนั่นเด้อนั่นเด้อนั่นเด้อมีนั่นเด้อนั่นเด้อนั่นเด้อมีละหมูหอกแล่นเต็งอตนเล่นไงหอม แล้วเดิมพอแล้วเดิมแม่ละตะมงจากหนีเบียกมาดงดีบเฮาเลี้ยวไปไก่รีบมืดบ่บ่ควรกลัวมีหมูขวานัวไม่เลี้ยวไปซ้ำสอดมีนั่นเด้อนั่นเด้อนั่นเด้อมีนั่นเด้อนั่นเด้อนั่นเด้อมีแล้วกอดกอดอมบ่บ่งอคงตรงเต็งเป็นนั่นเด้อละมาหล่นต้นเต็นนั่นเด้อละมาหล่นต้นเต็นต้นเต็งตรงเต็งพันหลืมมีหลายลืมพันคือสอดแต่มาสมซ้อนอยู่ในรอนเขาเกยเลยไปตีนตาดฟังเสียงตาดตาดน้ำตาดน้ำอารำทำตามเนินนำปาดเปิ้นนำปาดเปิ้นเดาทั่วผ่าพังฟังเสียงดังบึงบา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 งบืดบึงดังกองตกนั้นเด้อละเข้าไปในห้องกระเสียงดังจนลั่นโอนันนานันนานันนาโอโอนันนานันนานันนาตกละเข้าไปถึงกากะวางเบิ้งเป็นเบิ้งมันเป็นเบิ้งเป็นมาอยู่ทางกลางดอนปาเสบาสีแก้มแก้วเดินเข้าปานนากะสีนานวลแค้นส่วนใบก่อนเท่านั้น นะ เอาสวดสวดนะพี่น้องจบทั้งปีทั้งแค้นยกแหลกแห่งที่หมาน